สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเยี่ยมยามพี่น้องครับเพิ่นมาแท็กสอง นี่ครับหม่องอยู่หม่องเศร้าเพิ่นมาแท็กสองนี่ละ ป้าบักท่านป้าหยังเพิ่นนี่ละนี่ละหม่องอยู่หม่องเศร้าเพิ่น เบิ่งเอาเด้อผู้สีมา ใหม่ เบิ่งเอาโลดหม่องอยู่หม่องเศร้าเพิ่น
จะถ่ายทำอีกแล้ว
มาแก่ได้บัตรแล้วนี่
เฮ้ย
ไทบ้านแห่งซาหอยอยู่
ชานี่
ก็คือเห็นอยู่ใน YouTube มาทำนะ
โอ้นี่ครับ
มาพี่น้องแก่เมื่อย
เพิ่นเฮาก็มาเพิ่นแก้เมื่อยครับ
แก่เมื่อยแก่เมื่อย
แกเมื่อยแกเมื่อย
นี่ครับมึงนี่เพิ่นสิหนึ่งเขาเอ้ยนี่เบิ่งเอารถผู้ที่มาใหม่
คืออยู่บ้านเฮาละ
อันนี้ผู้เพิ่นเคยมาแล้วครับ ตกอยู่จังซี่เพิ่นก็ได้พากันอยู่ได้เนาะ
เออ
มาจักมื้อเลยได้กันแล้วเนาะ
ได้กันนะครับ
บ่ทันพ่ออาทิตย์หรอกเนาะ
ก็ หาก็ โอ้ได้อาทิตย์หนึงพอดี
อาทิตย์หนึงพอดี เดี๋ยวปลาเอามาตะบ้านก็บ่ทันเบิดดอกนี่
หาก็เฮ็ดงานได้3มื้อนี่
เฮ็ดงานได้3มื้อ
เอ้า
แก่เมื่อย
นี่เป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ให้อยู่นะ
เอายูทูบเบอร์ก็เอา
โอ้ย
แก้เมื่อยจักหน่อยตัวเนาะ โอ้ปลูกไว้หลายแต่ผักก็เก็บมาฝากแหน่ปลูกผักไว้หลาย
หลายอยู่หลายอยู่ นี่ครับ
ปลูกไว้เป็นสวนหมดเลยติ
ได้เฮ็ดได้หยังแสดง
นี่แล้วก็เนี่ยกินเก่าๆนี่แล้วมาก็เก็บไว้ตั้งมื้อเช้านี่ใส่ตู้เย็นไว้
มุกปีวะที่ยังเห็นมุกปีอยู่
บ่อันนี้สิตำปี
ตำปีเพิ่นนี่ตำปีครับกับแก้มเพิ่น
เมื่อปีได้บาทนี่
เบิดปี
เบิดปี
ปีเบิดละเด้เบิดปีเออเบิด
เบิดแล้วมันมา
เมื่อปี
แล้ว เบิ่งหุ่นต้นกล้วยข้างหลัง
คุณครับเบิ่งดด
แต่บ่ทันได้เคลียร์ปานใด
มันแม่น
วันเสาร์วันเสาร์
อีหลีเด้อครับเด้อแต่ดวงเฮาเด้อมาอยู่จังซี่ เบิ่งดดทำใจดดผู้สิมาใหม่แต่ว่าแท็กสองนี่ ก็บ่เป็นหยังครับ ผู้เพิ่นเคยมาแล้ว เดี๋ยวน้ำหัวน้ำสวนเพิ่นน้ำไหลสะดวกเยือบอยู่นี่ แล้วเพิ่นก็เลี้ยงเป็ด เพิ่นขึ้นเมื่อได้3-4 เดือนครับนายจ้างเอื้อนกลับมาคือเก่า
เขาเป็นราคาเออเขานั่นเป็นราคาเนาะช่วงนี้เนาะ
ถือมองดีก็ดีครับมองอยู่มองเศร้า มันเดือกบ่ได้ครับแล้วแต่ดวงเฮาขันมากอะไร รถฝนตกเฮาก็เศร้า อีตมเนาะ คุณนะอันนั้นฟาร์มงัวครับ มองอยู่มองเศร้าเฮา แท็กสองไผสีมาทักมาเด้อครับเด้อนายจ้างบอกเอาอีกผู้หนึง ขันที่มาก็มาได้ครับส่งมาหาผมเลย
2ขีด 2ขีดแล้วก็แก้วหยังมันน่ะ โอเคอยู่
เอาอยู่พักเอาอยู่ก่อน
บ่หลายติมันสิลวกก่อน
มา ผมว่าเอาเสียวเมื่อเขาเจ้าใส่ลาบใส่ก้อยวะ
หลายโพดอยู่ตัวนี้ ครับครับ หลายอยู่นี่หลาย
คุณครับ
ก็ไปปลูกไว้น้ำสวนคือกันล่ะ
เออ <laughs> เหี้ยน้ำไหลสะดวกครับ นี่ก็มองนึงครับมองนอนเพิ่น คุณครับแคมหนึ่งมองกกไม้ พาไปเบิ่งทางเหมือนก็มีกันครับ นี่ กันดันทักอยู่นะครับ มาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องมายามพี่ยามน้องมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเช่าเพิ่นมันกลับมาครับแต่ข่าวเพิ่นมาเพิ่นกลับมาก็ได้กลับมา เยี่ยมมายามเพิ่น ผมก็มาแท็กสองกันครับ นี่หม่อง อยู่หม่องเช่าเพิ่นหนทางเขา ครับเบิ่นแม่นบ้านเฮาก็เป็นแต่มีงูอยู่นะครับ ตะเวนก็สิตกเลยล่ะ นี่ก็5 โมงแดงครับ ก็เลิกงานเลิกหยังหมดแล้วล่ะ มองหันเพิ่นเฮาก็มาครับเฮ็ดงานได้3 มื้ออาทิตย์หนึงนะครับ เบิ่งครับนี่ หม่องอยู่หม่องเช่าเพิ่นนี่มาทางเขาเรียบนี่ เราเพิ่นท่านเลิกงานหรอก อันนี้งานสวนหอมครับ หอมขาวหอมแดง นี่แหละครับหม่องอยู่หม่องเช่าเพิ่น เบิ่งครับน้ำเขาก็บกมันเป็น เพราะดินเขาก็แตกเขือบ เนี่ยอันนี้ก็ หนังฟืนหนังทานนี่กันนะครับอยู่นี่ หม่องอยู่หม่องเช่านี่คั่วเพิ่นครับ เครื่องคั่ว ปลาแดกปลาร้าของอีสานมันเฮามีเบิดนะครับ ผักหญ้าคาขิงบ้านเฮา มันปลากล้วยครับกล้วยก็ไม่ใหญ่ดอก มันปลาอ้อย น้ำก็สะดวก น้ำสะดวกครับคุณเนี่ย นี่ครับหม่องอยู่หม่องเช่าเพิ่น กระทั่งพุ่นเพิ่นก็เอวานอนครับ เพิ่นมาหาผัก ไปเฮ็ดกับเขาวกับน้ำครับนี่ละหม่องอยู่หม่องเช่าเพิ่น โอ้พิตยานนี่หรอก
ระวังงูเด้อ
ระวังงูอย่างนี้ครับเอวานอนครับ มายังก่อนมายัง
ตะไคร้เอาตะไคร้
ตะไคร้เฮ็ดนั่งกินเลย
จักเขาใส่มาออก
นี่ครับ ไผสีมาก็ทักมาได้เด้อครับเด้อ นายจ้างเอาอีกคนนึงครับ ตอนนี้ผมก็ไปแล้วครับบัน ขอบคุณครับ